สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม คิดถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงพี่ต่อด้วยนะครับ มาแล้วสกิน Tanjiro Kammado หรือเปล่า หรือว่ากำอะไร โอเค ถ้าเขากำอะไรก็เรื่องของเขา เขาอาจจะกำดาบก็ได้นะ หรือกำเคียว <laughs> ไป ไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้ สกินจะได้ในกี่คูปอง แล้วก็จะออกยากหรือออกง่าย แล้วกิจกรรมเล่นยังไง โอ้ย รู้สึก เออ อย่า อย่าขนลุกเลย ขอให้ออกเร็วๆบ้างเถอะ กิจกรรมใหญ่ไม่ค่อยได้แบบออกเร็วๆเลยเนาะ
ก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะน้องๆวันที่แปดพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนเนาะระยะเวลาก็จะหมด หมดพอกับหมดพร้อมกับ skin น้องสาวใช่ไหมถ้าถ้าเดาไม่ผิดหรือว่าถ้าจำถูกนะความจำยิ่งสั้นๆอยู่เริ่มต้นที่เก้าคูปองนะครับแต่ขอให้จบเร็วๆนะครับคุณทันจิโร่ skin ของหยางป่ะ มันอ่านได้หลายชื่อหยางเย็นเออช่างมันเถอะเราสนใจที่ skin ดีกว่าโฟกัสที่ skin นะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูเลยอ่านกฎเขากันทำยังไงปั๊บ แตะเข้าไป อือหือยอมรับแล้วก็ยอมรับนะกดยอมรับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกฎกันก่อนเขามีวิดีโอให้ดูด้วยนะ แล้วก็มีนี่กฎกติกาเห็นไหม ก็เป็นเหมือนแบบกฎกติกาเหมือนพวก skin ระดับสูงทั่วไปเลยน้องๆคือเขาบอกว่า ผู้เล่นจะสามารถอ๋อแต่กิจกรรมนี้เล่นฟรีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะน้องๆเล่นฟรีได้เนาะคือแบบเราก็สามารถล็อกไปเรื่อยๆสามารถจะให้น้ำเต้ามันออกได้เนาะถ้าคนที่อยากประหยัดประหยัดก็นั่นแหละก็เข้ามา login ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเล่นฟรีหนึ่งครั้งเนาะทุกยี่สิบสี่นะโอเคแล้วก็อันที่สองเขาบอกว่าระหว่างสุ่มหาผู้เล่นหาน้ำจะทำให้น้ำแตกเอ้ยน้ำเต้าน้ำเต้าแตกเราต้องกิจกรรมนี้ต้องทำให้น้ำเต้าแตกนะน้องๆห้ามไปทำให้น้ำอื่นแตกนะครับมันไม่ดีนะถูกไหม <laughs> จะสามารถรับรางวัลทางด้านซ้ายเห็นไหม คือเราสุ่มครั้งหนึ่งคือถ้าของรางวัลออกของแบบแตกอะน้ำเต้าแตกเนี่ยเออแล้วก็เราก็มารับของเหมือนไล่ไล่ขั้นขึ้นไปเนี่ยให้ได้ทั้งหมดเห็นไหมให้น้ำแตกทั้งหมดห้าครั้งน้ำเต้าเออห้าครั้งเสร็จแล้วก็ นั่นแหละของรางวัลใหญ่จะอยู่ข้างบนสุดเห็นไหมเป็นจะไล่รางวัลขึ้นไปเห็นไหมเป็นรูปโปรไฟล์เป็นเอฟเฟกต์ในอีโมจิตกใจแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ warp แล้วก็ขึ้นมาเป็น skin ทันจิโร่เนาะเห็นไหม ระหว่างการสุ่มนี้เราก็มีโอกาสที่จะแบบได้ ทันจิโร่ออกมาเลยนะในน้ำเต้าเขาจะโผล่ออกมาคล้ายๆแบบหนูมาแล้วแม่สังทองอะไรออกมาจากหอยอันนี้ทันจิโร่ออกมาจากน้ำเต้าอ่ะเออ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ คือของรางวัลที่ซ้ำนะเราจะถูกสามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเล่นฟรีหนึ่งครั้ง นะครับก็คือแบบไอ้พวก skin เช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเออเอาไปแลกได้นะครับมันก็จะเป็นเช่าหมดหรือเปล่าไม่รู้พี่ก็ไม่แน่ใจนะมาดูกติกากันหน่อยนะนิดนึงอ่านแบบเร็วๆไป นะระยะเวลากิจกรรมแปดพฤษภาถึงวันที่หนึ่งมิถุนาผู้เล่นจะสามารถเล่นครั้งแรกแบบหนึ่งครั้งในเก้าคูปองเล่นแบบสิบครั้งในราคาเต็มสองเก้าเก้าลดเหลือครั้งแรกสองห้าเก้าแล้วจะกลับสู่ปกตินะครับโอเคเอาสองเจ็ดเก้าไม่ใช่สองเก้าเก้าก็ลดไปนิดนึงนะยี่สิบปอง แล้วก็ผู้เล่นสามารถเล่นฟรีได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงในการเล่นกิจกรรมเห็นไหมเออ แล้วก็ผู้เล่นจะสามารถทำน้ำแตกเต้าน้ำเต้าแตกเออจะได้ทันจิโร่ skin ธรรมดาธรรมโดเออนั่นแหละธรรมดาเออประมาณนั้นแหละ <laughs> มันอ่านออกเสียงยากนะภาษาญี่ปุ่นอ่ะ และทุกครั้งที่การเล่นน้ำเต้าจะเป่าน้ำเต้าแตกเอ้ยทำน้ำเต้าแตกห้าห้าครั้งนะจะได้ skin แน่นอนไงการันตีน้องๆถ้าเป่าน้ำเต้าแตกห้าครั้งจะได้ skin ทันจิโร่แน่นอนรางวัลแรกเป็นรูปโปรไฟล์เห็นไหมเหมือนที่พี่บอกอันที่สองก็เป็นทันจิโร่ตกใจอุ๊ยอุ๊ยแล้วก็อันที่สามก็เป็นเอฟเฟกต์สังหารทันจิโร่ อ๋อนี่ครบเลยนะแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์วิ่งอันที่สี่เห็นไหมพอน้ำเต้าแตกอันที่สี่จะได้ท่าวิ่งทันจิโร่แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปแล้วน้ำเต้าแตกอันที่ห้าก็คือสกินทันจิโร่รางวัลใหญ่เนาะของรางวัลจะนำไปแลกสามรางวัลในการเล่นหนึ่งครั้งที่พี่บอกนะโปรดตรวจสอบกล่องจดหมายในการรับของรางวัลก่อนเห็นไหมแล้วก็เมื่อเติม เมื่อรางวัลเข้าจะไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เขาบอกเนาะ ตรวจสอบพื้นที่เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีปัญหาติดต่อ support Garena นะ โอเคแล้วก็โอกาสออกสกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เช่าเอฟเฟกต์อะไรเช่าต่างๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะไปเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยนะน้องๆนะ ขอให้โชคดีนะเดี๋ยวจะเล่นแบบห้าครั้งก่อนเลยเนาะอยากให้แบบอุ๊ยอุ๊ยออกแล้วเหรออะไรเงี้ยอยากมี feel แบบนั้นบ้างนะเราเริ่มต้นมีอยู่สามพันเก้า สามพันแปด ครับไปดูกันหน่อยปรับนะเสียงมันเงียบเหงามากเลยนะเงียบหน่อยโอเคนะลองดูครั้งแรกเขาก็ถามว่า ติ๊กติ๊กไหมมันให้ติ๊กอ่ะติ๊ก อืม กดกดไปเลย นี่ติ๊กไปยัง ครั้งแรกไปเลยขอให้โชคดีบ้างไหมปุ๊บปุ๊บห้าครั้ง เออน้ำเต้าแตกแล้วนี่ห้าครั้งแรกน้ำเต้าแตกจะขึ้นแบบนี้ โอ้ห้าครั้งแรกน้ำเต้าแตกแล้วอันนี้อันที่หนึ่งนะคุณแบบได้รับของรางวัลเป็นแบบเช่าหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ เอ้า สุ่มแบบสิบว่ะน้องๆไม่ใช่ห้านะสิบครั้งเนาะ สิบโอ้เป็นเอฟเฟกต์เช่าหมดเลยเห็นไหมนี่ ป่ะกดรับป่ะแล้วก็ไปดูตรวจสอบของที่ประวัติน้องๆอยู่อยู่นี่นี่อันแรกได้รูปโปรไฟล์แล้วรับมาก่อนปั๊บรูปโปรไฟล์ทันจิโร่เห็นไหม คือมาแบบคล้ายๆ skin ใหญ่เหมือนของไอ้นั่นเลยอะของบีดอะบีดก็อย่างเงี้ยแล้วก็เราก็สามารถล็อกยี่สิบสี่ชั่วโมงจะได้รูปโปรไฟล์อันที่สองก็เป็นเอฟเฟกต์ เนาะ ของรางวัลจะมาอยู่ที่ประวัตินี่นะน้องๆเห็นไหมอ่ะเนี่ยแล้วเราก็กดแตะเลือกเห็นไหมสามครั้ง สามครั้งเห็นไหมสามครั้ง เพื่อเล่นฟรี เออเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันจะต้องเอาของรางวัลส่งไปทำไมวะของเช่าใช่ไหมอ๋อบางคนก็อยากจะได้ของเช่าไปใช้อันนี้ก็เป็นสองครั้งเห็นไหม สามครั้งสามอันอะที่ซ้ำอะต่อหนึ่งการส่งไงอะเนี่ยพี่ก็จะได้สามครั้งใช่ไหมกดปุ๊บเห็นไหมเขาบอกว่าเรียกเล่นฟรีเห็นไหมสามครั้ง ปุ๊บ กดไปน้องๆสามครั้งป่ะปึ๊บ โบ๊ะ ปั๊บ ถ้าน้ำเต้าไม่แตกก็ <laughs> น้ำเต้าไม่แตกก็เป็นแบบนี้ไงก็ได้นี้มาอีกนะ โอเค แล้วของก็ไปอยู่ที่ประวัติเหมือนเดิมสามอันต่อต่อการเล่นฟรีหนึ่งครั้งแล้วปั๊บกดก็กดไม่แสดงแล้วนี่หว่ามันทำไมขึ้นมาแบบนี้เอ้าชิบหายกดส่งไปที่คลังสินค้าตายแล้วพี่กดผิดด้าน เชี่ยดูดีๆนะดูดีๆมีให้ดู เอาเอาไปไปต่อเลย สิบครั้ง เอามันติ๊กติ๊กไปแล้วเนาะสิบครั้งอุ้ยแตกไหมน้ำเต้าแตกไหมโอ้แตกอุ้ยน้ำเต้าแตกแล้ว โหขอให้แตกง่ายๆอย่างนี้เนี่ย ทุกตาจะดีมากเลยนะ ปุ๊บได้สองอันแล้วนะน้องๆน้ำเต้านะไม่รู้เขาล่อซื้อหรือเปล่าแต่ขออย่าให้ล่อซื้อเลยน้องๆกดดูดีๆนะเมื่อกี้พี่กดผิดส่งไปที่คลังสินค้านะ เราต้องกด เล่นน่ะทางด้านซ้ายนะเมื่อกี้พี่ไปกดทางด้านขวามันก็เลยไปที่ซองจดหมายว่ะอ่ะ ดูสิดูสิ ปึ๊บ ได้กี่ครั้งกดทางนี้นะทางนี้ อ้าว เฮ้ยล้มเหลวขึ้นแบบนี้แบบล้มเหลว ได้นี่มาเช่ามาอีกแล้ว <laughs> มันเป็นสูตรหรือเปล่าวะแบบว่าทำให้กดส่งไปที่ซองจดหมายหนึ่งสองสามสี่ห้า กดไม่ได้มันเกินไงต้องได้สามพอดีไงปึ๊บ ล้มเหลวเป้า เป้า แลกไปก่อนสามครั้งต่อหนึ่งเช่าหมดเลยนะน้องๆ ปุ้มแตกดิวะไม่แตกว่ะ น้ำ <laughs> อย่างอื่นแตกแทนตอนนี้เราได้นี้มาแล้วใช่ไหม emotion เนาะตกใจเห็นปะ emotion ส่งมาที่ซองจดหมายโอเคเรามาสุ่มกันต่อน้องๆฮึบ เอ้ยแตกเถอะแตกไม่แตก ไม่แตกวะ ไม่แตก <laughs> อย่างอื่นแตกแทน กดไปกดไปกดไปด้วยใจร่าเริงเออขอให้โชคดีนะโชคดีโชคดีเป็นของต่อมั้งเหอะไม่เคยออกรางวัลใหญ่ก่อนบ้างเลย กดไปนะแลกไปเรามาดูอย่าลืมมาแลกแบบมาแลกมาลงมาล้อมได้ไหม แตกไหม ไม่แตกฮะของฟรีไม่ค่อยแตกว่ะเออตลกดี ก็เราก็มากดนี่แหละ บางทีเราลืมไงเดี๋ยวเราก็โอ้มีอีโมจิเยอะเลยไม่ได้แลกเลยว่ะเออ โอ้น้ำเต้าอันที่สามนี่ดูท่าทางจะออกยากนะพี่ว่า ปึ๊บปึ๊บ ไม่แตกบ้างเลยนะแบบว่าสุ่มฟรีจากไอเนี่ยที่เราได้มาเนาะไปไปต่อไปต่ออย่าอย่าหยอยอย่าหยอยขอให้ออกทันจิโร่มาเป็นลูกพ่อเร็วทันจิโร่ทันจิโร่โอ้โหล้มเหลวเออออกยากกว่าน้ำเต้าอันที่สามน้อง มันก็เป็นเช่าหมดเลยอ่ะมันก็เหมือนบังคับให้เราเอาไป แลกเล่นเนาะเราพลาดผิดพลาดพลั้งไปแล้วครั้งแรกที่เราส่งไปที่ซองจดหมายเราก็อย่าพลาดพลั้งอีก ไป ปึ๊บฟรีออกบ้างเหอะอันที่สามน้ำเต้าแตกแตกไม่แตกโอ้โหอย่างอื่นจะแตกแทนแล้วเด้อหนึ่งสองสามกด ปึ๊บ ทันจิโร่มาเป็นลูกพ่อเถอะเออทันจิโร่เอ้ย มาแบบเป็นลูกพ่อเถอะในราคาไม่แพงทันจิโร่ พ่อจะหัดเล่นให้เก่งเลยต่ำตาล้มเหลว คือจะให้สุ่มเสียตังค์ว่างั้นเถอะไปไปต่อทันจิโร่อันที่สามมาไหม ทันจิโร่โอ้โอ้โหอันที่สามนี่ออกยาก ไม่มาว่ะ เราก็ไปเล่นเอาไปแลกเล่นฟรีมันไม่มีเอาไปแลกแต้มหรืออะไรอย่างนี้เลยนะจริงๆ ทันจิโร่โอ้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 โหล้มเหลวอีกแล้ว มา มาเร็วๆไหมลูกจ๋า เสริมสามเล่นฟรี ไม่มา โอ้ทันจิโร่เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เช่าหมดอะนะ มาเป็นเช่าหมดเลยอะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะกดแลกไปเลยอะ คือมันจะแพงเพราะว่ามันแบบแลกของอื่นไม่ได้นะพี่ว่าเนี่ย skin ทันจิโร่เนี่ย อ่ะไปต่อทีละ สิบครั้งออกเถอะแตกแตกแตกโอ้โหล้มเหลวอีกแล้วอะ โหไม่แตกสักที อันที่สามนี่ยากนะเนี่ยนี่เริ่มอันที่สามทำไมยากจังวะ แล้วก็ แลกเหมือนเดิมอะออกเร็วๆได้ไหมล่ะลูกเอ้ย ทันจิโร่โอ้โอ้ ปึ๊บแตกดิไม่แตกโอ้โหถ้าแตกนี่มันจะขึ้นว่าแบบแตกเลยนะ ยากว่ะทำไมยากจังวะ อืมอุตส่าห์หลอกหลอกให้เราดีใจ ว่าแต่แตกง่ายๆตอนแรกๆโป๊ะโอ้โหดูดิ น้องๆน้องๆครับ <laughs> แตกสิบครั้งไปโอ้แตกแล้วที่สามโอ้แตกแล้วอันที่สามมาแล้วอันที่สามมาแล้ว โอ้ยกว่าจะอันที่สามนี่ก็ค่อนข้างจะแตกยากอยู่เนี่ยอาจจะมีอะไรที่ช่วยทำให้แตกยากหรือเปล่า <laughs> อันที่สามเราจะได้เป็นอันนี้มาแล้วน้องๆส่งไปเป็นเอฟเฟกต์ใช่ไหมอันนี้เป็นเอฟเฟกต์สังหารใช่เปล่าใช่ละอันนี้เป็นเอฟเฟกต์สังหารของทันจิโร่ธรรมดาเนาะ รับมามันคือดีนะมันส่งมาที่ซองจดหมายเลยโดยอัตโนมัติไม่ใช่ให้เราเลือกส่งเองถ้าเราเลือกส่งเองนี่มีการส่งพลาดแน่นอนพี่ว่า อ่ะไปกันต่อเดี๋ยวเราอย่าลืมนะไปแลกเอาของรางวัลเนี่ยมาเล่นฟรีด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ โชคดีมีชัยต้องเป็นของต่อบ้าง oh no แตกอันที่สี่ไหมปุ้งโหยากว่ะยากเลยทันจิโร่เราเป็นลูกพ่อเถอะอีกสองอันเองลูกเอ้ยทันจิโร่เอ้ย ถามได้ตอบได้ทันจิโร่ ทันจิโร่เอ้ย อ๋อ เอา เอาละเสียตังค์ต่อไปสิบครั้ง สองห้าแตกไหมยากอะเนาะเมื่อกี้อันที่สามยังแตกยากเลยคิดดูดิ มันไม่มีแบบรางวัลพิเศษแบบทันจิโร่ออกมาเลยเหรอลูก ทันจิโร่แบบออกมาเลยอะลูกไม่ต้องให้พ่อแบบ สุ่มแบบจนสุดได้ไหมลูก ลูกเอ้ยทันจิโร่เอ้ย <laughs> รักทันจิโร่ขึ้นมาทันทีออกมาเลยลูก <laughs> เฮ้ยทันจิโร่ การ์ตูนก็ไม่เคยดู อ่ะเพื่อนน้องๆอะนะเป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยแล้วกัน เสียวอ่ะ ไป แค่เล่นกิจกรรมก็เสียวได้แล้ว อ่ะแตกไม่แตก อุ้ยเอาละเราจะมาสุ่มแบบสิบครั้งสองห้าเก้าไปทันจิโร่แตกดิลูกแตกแตกแตกเอ้ยอันที่สี่มาแล้วเฮ้ยอันที่สี่มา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 แล้วโอ้ยอย่าไปทักอย่าทักอย่าทักทันจิโร่เอ้ยลูกเอ้ยมาเป็นลูกพ่อลูกมาอีกอันเดียวลูกเอ้ย ได้นี่แล้วลูกเอ้ยเอฟเฟกต์มาแล้วลูกเอ้ยเอฟเฟกต์วิกเอฟเฟกต์วาร์ปมาแล้วลูกเอ้ย ทันจิโร่เอ้ยถ้าพ่อได้ skin เร็วๆพ่อจะไปหาการ์ตูนทันจิโร่ดูเลยลูกเอ้ยพ่อไม่เคยดูเลยพ่อแบบ พ่ออยากรู้จักหนูมากขึ้นเลยแต่หนูต้องออกเร็วกว่านี้ลูกนะ ทันจิโร่เอ้ยไปแตกเลยแตกแตกเลยอู้หู หวาดเสียวอันสุดท้ายนี่แหละนะ เราจะดูโชคเราจากอันสุดท้ายนี่แหละน้องๆเอ้ย ทันจิโร่แตกดิแตกดิทันจิโร่แตกดิลูกแตกไม่แตกว่ะทันจิโร่นี่เสร็จช้าจริง ทันจิโร่ลูกแหมกูเรียกชื่อทันจิโร่กี่ครั้งละออกเลยลูกสุ่มฟรีออกปัง นา นากี สอบประวัตินะ เหลืออันหนึ่งแรกไม่ได้แล้วนะครับทันจิโร่เอ้ยพอเหลือพันสี่แล้วลูกเอ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ไปลูกทันจิโร่แตกดิลูกเอ้ยแตกดิลูกแตกค้างโอ้โหไม่แตกพอจะแตกแทนลูกเอ้ยทันจิโร่ เฮ้ย อ่ะไปแลกต่อนะ ของรางวัลมันแลกอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะนอกจากเอามาแลกเล่นเนี่ยนะเนาะเข้าใจใช่ไหมปั๊บแตกสิลูกแตกตึ๊กล้มเหลวอีกแล้ว อืม แตกไหมลูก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 แตกสิลูกแตกสิลูกโอ้ย พอแตกไปหลายครั้งแล้วเนี่ย กิจกรรมส่อเสียดแตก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 ไม่แตกอันสุดท้ายแล้วนะเนี่ยน้องๆเอ้ย เอาทันจิโร่ลูกไป ฮึบสาธุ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 ไม่แตก อืมนะโมนะโมนะโม ทันจิโร่จ๋า อย่าใจร้ายกับพ่อเลยอันสุดท้ายนะลูกเอ้ย เรียกทันจิโร่เยอะที่สุดแล้ววันนี้ไม่รู้จักแต่ก็ต้องรู้จักน้องทันจิโร่เขาไปทันจิโร่แตกนะลูกแตกแตกอือหือ แตกยากจริงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอยากแบบสุ่มฟรีแล้วแตกสักทีนึงโอ้ไม่ออกอยากอยากอยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะทันจิโร่เอ้ยฟรีมาลูกปุ้ง โอ้โหโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของฉันทำไมมันยากจริงๆ เอาละทันจิโร่เอ้ยมามาได้แล้วลูกแตกแตกโอ้โหไม่แตกไม่แตก ลูกไม่แตกพ่อจะแตกแทนแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาแตกได้แล้วลูกแตกฟรีเถอะลูกเอ้ย อือหือ ลุ้นใจจดใจจ่อเลยจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ได้ต้องหกนะไป <laughs> แตก ยากจังเลย สุ่มมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย สามครั้ง ฟรีนะมันแบบเผื่อไงเผื่อแต่ก็ยากโป๊ะน่าจะแตกออกมานะ โอ้เหลือห้าร้อยปองละ สู้ๆทันจิโร่เอ๋ยลูกมาสิลูกรักโอ้ยไม่แตก บัม โอ้โหเอาเอาแลกแลกก่อนลูกสุ่มฟรีไปก่อนลูกหนูจะใจดีกับพ่อไหมลูกเอ้ยทันจิโร่หาหก เก้าได้สามครั้งปุ๊บ โอ้ย ยาก ยากมากที่จะโอกาสที่จะสุ่มแต่ก็ไม่แน่นะถ้าคนโชคดีก็อาจจะสุ่มครั้งเดียวแล้วได้สกินทันจิโร่เลยอะ แต่ก็โอกาสก็ค่อนข้างยากอยู่น้อง ปุ้มอันสุดท้ายนี่ยากจังเลยอะ โบ๊ะ แล้วก็น่าจะแลกได้อีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ ปุ้งโหไม่แตกยากจังเลยอันสุดท้ายครับยากมากนะอันสุดท้าย ตอนนี้พี่เหลือสองร้อยแปดสิบเก้าคูปองแล้วนะไอ้สองร้อยแปดสิบเจ็ดน่าจะสุ่มได้ครั้งสุดท้ายใช่ไหมแต่ลองดูนะทันจิโร่เหลือน้ำเต้าอีกอันเดียวเองลูกเอ้ย ทันจิโร่ทันจิโร่ออกไปลูกออกไปลูก โอ้ ล้มเหลว ปองหมดแล้วเดี๋ยวก่อนแลกก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามออกตรงนี้เถอะลูกออกตรงนี้เถอะนะจบแบบนี้จะสวยนะลูกแตกเลยวะแตกโอ้โหไม่แตก ไม่ได้แล้วก็มาลุ้นตรงนี้กันต่อนะโอ้โหอันที่สี่นี่แหละครับออกยากนะ ปึ๊บโหทีละแบบครั้งสุดท้ายออกยากจริงๆว่ะ ครั้งสุดท้ายอะลูกเอ้ยทันจิโร่ทันจิโร่มาสิลูกทันจิโร่โอ้โหหมดแล้ว หมดแล้วครับผบครับ fucking หมดไปเท่าไหร่นะสามพันกว่าคูปองใช่ป่ะแต่ก็เหลืออันเดียวนะทีหลัง หรือว่ามันออกแล้ววะยังไม่ออกแต่ไม่ได้ถ้ามันออกมันออกแล้วนะน้องๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไป ขอไป ให้ท่านผบทำพิธีกรรมก่อนท่านผบครับช่วยต่อด้วยท่านผบ ท่านผบครับ โอเคครับน้องๆหลังจากพี่ไปวิงวอนผบมานะครับไปมากันต่อปะทันจิโร่ต้องมาแล้วนะลูกนะอย่าให้พ่อหมดเยอะเลยนะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะไม่ได้หน้าจอนะลูกทันจิโร่ไปสิบครั้งแตกเถอะเอ้ยไม่แตกหืมจะแตกแทนแล้วมันกดข้ามได้นะแต่ว่าพี่ขออนุญาตลุ้นแล้วกันเพราะว่าเล่นกิจกรรมแบบนี้มัน ก็แบบขอได้เสียวหน่อยแล้วกัน ปึ๊บแลกไม่ได้เอาออก ทันจิโร่แตกแตก ล้มเหลวอีกแล้ว เสียงไหวนะกู เริ่มอันนี้เติมครั้งที่สองแล้วไปออกแตกได้แล้วลูกถ้าแตกมันโบ๊ะออกมาเลยเนาะมันไม่โบ๊ะอะดิมันไม่โบ๊ะบ้า หนึ่งสองสามอย่าแพงเยอะเลยลูกเอ้ยพ่อสารอหนูโอ้ล้มเหลวอีกแล้ว โอ้น้ำเต้าแบบเอาละไป แตก โอ้ย ของเช่ารัวๆจ้าไปไปกดไป กดไปด้วยใจมุ่งมั่งมุ่งมา แตกไม่แตก ทันจิโร่จ้ามาเป็นลูกพ่อเถอะลูกเอ้ยไป ปึ๊บเอากดสามเลย อ่ะกด ออกได้หกอึ๊บ อยากให้มันออกฟรีตรงนี้จังเลยอ่ะไม่ออกอ่ะ ก็ อ่ากดไปนะเผื่อจะออกแบบตรงนี้บ้างเผื่อเผื่อใช้คำว่าเผื่อป้งไม่ โอ้ทันจิโร่เอ้ยมาได้แล้วมั้งลูกเอ้ยลูกเอ้ย เออ ทันจิโร่ทำไมทำร้ายพ่อแบบนี้ กดไป ออกได้แล้วลูก เอ้ยโหขึ้นล้มเหลวเลย โหทันจิโร่ หนูทำไมใจร้ายกับพ่ออย่างนี้ล่ะลูกอืม กดไป เบาๆได้เบานะลูกทันจิโร่เอ้ยเบาได้เบาลูกเบาได้เบาลูกโอ้โห ไม่เบาแล้วทันจิโร่เล่นกับพ่อรุนแรงมาก กดแบบครั้งหนึ่งบ้างไหม เท่าไหร่นะแบบครั้งหนึ่งก็ยี่สิบเก้าแต่ว่า อืม กดอ๋อนี่กดแบบครั้งหนึ่งเนี่ย แน่ใจไหมว่า เอ้ากูยังไม่ได้กดฟรีหนึ่งครั้งเลยเหรอเนี่ย เวรกรรมเฮ้ยไม่ใช่กดฟรีแล้วออกแล้วมึง บุ้มล้มก็ล้มเหลวตามฟอร์ม ได้นี่มา อ๋อนี่นี่มาสองอัน กดฟรีหนึ่งครั้งป่ะไม่ฟรีไว้ครั้งละยี่สิบเก้าลองกดหนึ่งครั้งดูหนึ่งครั้งทันจิโร่ลูก โอ้โหสิบครั้งยังไม่ออกเลยกดหนึ่งครั้งจะออกไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ไปกดฟรีไปปุ๊บ โอ้โหแตกยากจังเลยว่ะ ไปสิบครั้งต่อไปออกได้แล้วลูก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 โอ้โห วนไปกดวนไป ออกได้แล้วนะไอ้หนุ่มทันจิโร่หน้ามนลูก เหมือนเหมือนวนลูปกลับมาแบบวนซ้ำไปซ้ำมาเนาะ กด โอ้โหอันสุดท้ายนี่แบบ คือแบบ the best เลยนะ ยากจริงไปทันจิโร่ลูกไม้แล้วอึ๊บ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 โอ้โห อ่า เบาได้เบานะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะได้กินมาม่าลูกเอ้ยทันจิโร่ ฮึบ โอ้ล้มเหลวอีกแล้ว โอ้โห ออกไหมลูกออกไหมลูก โอ้ ไม่ใช่มันออกแล้วนะถ้ามันออกมันขึ้นรูปแล้วเนาะ ฮึบ โอ้โห เก็บนี้รถปูอัดอีกสี่ร้อยกว่าปอง มาได้แล้วปึ๊บ โอ้โหตะคริวกดจนตะคริวกินมือเนี่ย โอ้โห สองสามสี่ห้าหก ฟรีไปดิวะ ไป โอ้โหออกยากจังเลยอ่ะที่รัก อะไรวะเนี่ย อือทันจิโร่ อือทันจิโร่ พอเริ่มท้อใจกับหนูถอดใจแล้ว เอ้ย สุ่มฟรีอีกหนึ่งครั้ง ไม่พอแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม โอ้ที่รักเดือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ ปองหมด ฮะ เออ โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่พันห้าแล้วน้องๆ โอ้โหอันสุดท้ายนี่แบบ เป็นพันสองพันยังไม่ออกเลยนะอันสุดท้าย แป๊บนึงนะครับ ผบเอ้ยกูจะกิน กูจะกินข้าวอะไรดีวะเนี่ยจะเติมอีกเท่าไหร่ดีวะเนี่ยต้องต้องแบบเคลียร์ทำไงอ่ะแป๊บนึง โอเคน้องๆเดี๋ยวลองสุ่มทีละครั้งดูก่อนเนาะเผื่อแบบเผื่อแบบเขาจะใจดีกับเราทันจิโร่โอ้ย ทีละหนึ่งไปกันอ่ะ อ่ะทีละหนึ่งไป ทันจิโร่เอ้ย ให้พ่อเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นบ้างลูกเอ้ย ทีละหนึ่งไป อือหือล้มเหลวแบบ ล้มเหลวจังๆนะทุกคนแลกได้ ของฟรีมันออกยากจริงๆเลยไอ้ที่สุ่มเปิดฟรีนี่ไม่ออกเลยนะน้อง โอ้ไปทีละหนึ่งดูดิ โอ้โห จะกราบงามๆนะทันจิโร่ถ้าออกแบบหนึ่งครั้งนี่ โอ้ สามสิบสี่เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ทันจิโร่มา ทีละหนึ่งโอ้โห ก็ตอนนี้มีสองอันใช่ป่ะอีกครั้งหนึ่ง ฮึบปุ้งโอ้โหไม่แตกทางตาสุดท้ายนี่แตกยากจริง แตกยากมาก อึ๊บไป เอ้ย เอ้ยอือหือ อ่าอันเนี้ยหมดจริงๆเหลือห้าปองแล้วที่รัก เอาไงดี โอเคครับน้องๆคราวนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนอีกแล้วหน้าจอใช่ป่ะหมดแล้วเขาเปลี่ยนหน้าจอหมดแล้วว่าจะไปเปลี่ยนหน้าจอวันนี้ทันจิโร่เสือกมาวันนี้อีกแม่งเป็นอะไรวะแบบเกี่ยวกับกิจกรรมนี่ชอบมาแบบ ก็อย่างว่านะเล่นกิจกรรมแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไปลองทีละครั้งเนี่ยทันจิโร่เอ้ยอีกพอเติมไปอีกห้าร้อยหนูออกได้แล้วมั้งลูกทีละหนึ่งไป เฮ้ยโอ้โหแหลกโอ้โหนึกว่าแตกแล้ว ดีใจเพื่อทีละหนึ่งไปทันจิโร่ลูกแตกได้แล้วมั้งห้าพันแล้วนะลูกห้าพันแล้วใช่ไหมเนี่ยเติมเข้าไปห้าพันแล้วนะลูกเอ้ยทีละหนึ่งทันจิโร่เอ้ยมาได้แล้ว ลองกดทีละหนึ่งอ่ะตอนนี้ แลกได้เล่นอ่ะไป แบบออกง่ายมากเลยนะหนึ่งสองสามสี่แบบพออันที่ห้านี่แบบโอ้โห ยากหน่อยอ่ะที่ห้าแบบไม่ยากหน่อยอ่ะยากเลยแหละสองพันสามพันเลยใช่ป่ะเนาะเอาบอออกได้แล้วมั้งลูกเอ้ย กูจะไม่เรียกมึงว่าลูกอะไรไอ้ทันจิโร่ฮะ มึงจะให้กูกินมาม่าหรือไงไอ้ทันจิโร่โอ้โอ้ มึงเป็นนึกว่าแบบเด็กๆชอบมึงแล้วแบบมึงจะเล่นตัวแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ทันจิโร่นะมึงต้องออกครับป่ะ อือ ทีละหนึ่งนี่ออกแบบทีละนี่ยังยากนะแต่ก็น่าจะ rate rate มาแล้วนะประมาณเนี้ย อันนี้ถือว่าไม่มีโชคแล้วน้องๆมาถึงขนาดนี้แล้ว โชคเราไม่มีแล้วใช่ป่ะไป เบาได้เบาลูก เล่นวนเหมือนวนให้เสียตังค์วนเล่นแล้ววนไปก็วนๆ โอ้ย กูเริ่มจะเกลียดมึงนะทันจิโร่กูเริ่มจะไม่รักมึงแล้วนะ ฮึกูจะไม่ดูแล้วนะการ์ตูนมึงเนี่ยกูจะไม่หามาดูแล้วนะ มึงล่อหลอกกูไง โอ้โห น้ำเต้า ไป มึงรู้ไหมว่าทันจิโร่ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะหามาได้มันยาก แล้วมาเปิดหามึงเนี่ยออกไปแล้วมึง ทีละหนึ่งนี่ยากว่ะ ก็อยากให้มันออกทีละหนึ่งนะน้องๆ จะออกไหมเนี่ยทีละหนึ่งคิดว่า แต่ถ้าแบบว่าสุ่มทีละสิบมันโอกาสมันเยอะกว่าไงแต่ก็อยากลองทีละหนึ่งบ้างนะ เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตายแล้ว ทีละหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยออกฟรีว่ะ มันก็ไม่ได้ออกฟรีหรอกเท่าไหร่เนี่ยเสียไปห้าพันเท่าไหร่นิ่งเหลืออยู่นิดนึง ห้าพัน
พันบาทได้มาทั้งหมด
โอ้จะเหลือเหลืออยู่นิดหน่อยคูปองเหลืออยู่นิดหน่อยทันจิโร่
หกพันสองร้อยสี่สิบสองคูปอง
หกพัน
ใช่ห้าพันบาทได้หกพันสองร้อยสี่สิบสองคูปอง
อืมก็เหลือประมาณสองร้อยกว่าแต่จริงๆแล้วอะคูปองเมื่อคืนมันเหลืออยู่มาร้อยกว่าปองไง เออก็ก็เกือบทั้งหมดก็ประมาณ
หกพันได้ไหมล่ะ
อ๋อทั้งหมดเนี่ยหกพันเนี่ยเหรอ ไอ้ทันจิโร่เอ้ยมึงสรุปว่าเราสุ่มออกตรงนี้นะน้องๆเมื่อกี้สุ่มออกที่เราแลกฟรีนะอย่าลืมอย่าลืมเลยนะว่าเราเล่นเนี่ยแล้วเราก็อยากกดแต่สุ่มไปอย่างเดียวคือว่าเรามากดแลกด้วยนะเหมือนที่พี่บอกคือทีละหนึ่งก็ออกนะเว้ยบางทีเรารู้สึกว่าเราสุ่มเยอะเยอะเกินไปแล้วอย่าไปกดแบบทีละสิบตลอดกดทีละหนึ่งสลับกันบ้างเนาะ มาไอ้นุ่มต่อเก้านิ้วได้แล้ว skin ทันจิโร่โอโอไป เดี๋ยวพี่ไปรับของไปดูไป เสียไปไม่ถึงหกพัน
เขาไม่รู้ว่าคูปองเท่าไหร่
อ๋อเติมเงินไปอ่ะน้องๆ เติมเงินไปอ่ะประมาณ
ได้หกพันสองร้อยสี่สิบสองคูปอง
เราเติมไปประมาณห้าพัน
พันห้าพันก็เติมห้าพันเติมไปห้าพันบาท
ห้าพัน ห้าพันบาทเลย น้องๆ พี่เติมไปห้าพันบาทเหลือแค่นี้ ไปเดี๋ยวเบา ไปเฮียรับสกินไป หมาเห่ากันเลยทีเดียว ไปไปดูว่าได้อะไรบ้างไป คนที่เป็นเพื่อนพี่ก็น่าจะได้เห็นก่อนนะพี่ได้อะไร เอาไปดูมีอะไรบ้าง อันนี้คือเอฟเฟกต์ อ่า นี่เอฟเฟกต์สวยหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ ปัง โอ้ เอฟเฟกต์วิ่งเหรอ ไปกดใช้เลยได้ไหม แล้วก็นี่ รูป อ่ะ กด อุ้ยทันจิโร่ตกใจ โอ้ยตกใจทันจิโร่ โอ้ยตกใจ แทง นี่อะไร อ๋อ อันนี้ที่ส่งผิดนี่หว่า อันนี้ที่ส่งผิดเข้ามาน้อง อันนี้ อ่า อันนี้เป็นเอฟเฟกต์สังหาร กดเลยได้ไหมใช้ได้เลยเนี่ย อุ้ยตา นี่คือเอฟเฟกต์สังหารเหรอเนี่ย ดูที อุ้ยตา นี่คือเอฟเฟกต์สังหารเหรอวะ กดใช้ก็ได้ โอ้ย เอฟเฟกต์สังหาร กูเครียด อันเนี้ย โอ้ อันนี้สามวัน อันนี้รูปโปรไฟล์ใช่ป่ะ จะเปิดให้ลุ้นทำไมวะรูปโปรไฟล์ ไม่รู้คนอื่นสุ่มได้มากสุ่มได้น้อยก็ลองมาคอมเมนต์นะน้องๆนะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์วิ่ง ไปเดี๋ยวเราไปรับ นี่ทันจิโร่ใช่ไหม อ้าว โหเป็นอย่างนี้เหรอวะ เอ้า ทันจิโร่ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์วะ ทันจิโร่ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์กูไม่ได้โหลดเหรอวะ เอาได้กรอบด้วยน้องๆเหี้ยเอ้ย คืออะไรอ่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์วะ อ๋อ นี่ไง เป็น มีอันนี้มาด้วยนะ อ๋อ เขามีอันนี้มาครบเลยน้องๆ เป็นแบบอีโมจิ ไอ้สัตว์เอฟเฟกต์ไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไร ถือว่าแบบไม่ขึ้นไง ไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น เพราะไม่ได้โหลดตรงนี้น้องๆ เห็นปะมันโหลดมันไม่เสร็จยังดาวน์โหลดไม่เสร็จไง ดำเนินการต่อ ไม่เป็นไรนะแป๊บนึง
นี่ดูเอฟเฟกต์ดาบพิฆาตอสูรดูตรงนี้แทนแล้วกันโอ้โหอย่างเท่โอ้โหมังกรแยดแค่ดาบพิฆาตอสูรอสิคาไอ้ขี้ข้อ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีไอ้ท่าท่าเอฟเฟกต์กันหน่อย นี่นี่เอฟเฟกต์ คือเราไม่ต้องสุ่มเอฟเฟกต์ต่อแล้วนะเพราะว่ามันมีนี่ดูท่ากระโดดเอฟเฟกต์แบบสวมใส่ไปดีครับไปเดี๋ยวพี่พาไปดู กันหน่อยเออเดี๋ยวไปกดไอ้ที่ที่เราได้มาก่อนนะแป๊บนึง น้องเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์วิ่งของทันจิโร่กันหน่อยนะอย่ากดผิดนะกดใช้นะครับ ปรับกดใช้ไป นี่โหถ้าวิ่งทันจิโร่เป็นแบบนี้นะกดใช้งานอะ ใช้งานไปเลย วิ่งเหมือนมีอะไรเป็นน้ำแข็งติดตามหลัง อ่ะมาดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันหน่อยอ่ะกดใช้ถาวร โอ้เอฟเฟกต์ warp เป็นนกแบบนี้ว่ะทันจิโร่อ๋อเป็นนกแบบนี้เหรอ โอเคไปเดี๋ยวพี่พาไปดูเอฟเฟกต์ในโหมดทดสอบกันเนาะ มาแล้วน้องๆ กูจะหาการ์ตูนมึงดูไหมเนี่ยตกลง หน้าจอกูก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกแล้วกูก็ต้องโดนเด็กด่าไม่มีสมองคิดหรือไงทำไมไม่รู้จักเอาไปเปลี่ยนอะไรก่อนเออก็กูก็อยากเล่นให้มันสุดนะกิจกรรมพอๆกันเลยนะเนี่ยไอ ไอ skin อนิเมะสองตัวมึงเนี่ยไอทันจิโร่กับไอไบ ทาซิทาซิไอเนี่ยเออ skin บีดนี่ skin ดาบพิฆาตอสูรกับบีดมาเจอกันฟันปกติมันเป็นฟันเหมือนน้ำแข็งนะ เออว่ะฟันปกติมันมี stack เยอะอยู่นะพี่ว่า เดี๋ยวไว้ stream มารีวิว skin กันเนาะปรับฟัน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 เออนี่ฟันปกติ skill หนึ่ง นี่แบบโหเป็นการกวาดดาบ กวาดดาบ มันต้องติด stack ใช่ไหม stack ติดแล้วไงนี่โอ้โหฟาดเป็นแบบ stack ติดไงฟาดแบบนะ อ๋อเราต้องใช้ skill หนึ่งปึ๊บสองทีปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมาดู stack ติดติดนี่ฟาดดาบลงไป skill สองเป็นการแบบวิถีโค้งนี่วิถีโค้ง เป็นเหมือนแบบมังกรมังกรปะฟึบเหมือนโค้งเนี่ยเนี่ย นะวับ ulti เยส ulti มีหน้าขึ้นมาแบบนี้เท่จริงๆเลยโอ้พ่อหนุ่มเนี่ยเวลาระวังที่เราฟัน ulti มันจะเป็นดาบไฟแบบนี้ปับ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  ulti ที่ไอ้เป็นการแบบผลักให้กระเด็น ไอ้โอ้โหเท่ว่ะ มา เท่เดสัตว์โดนไปเท่าไหร่ล่ะ <laughs> มี stack ไฟขึ้นหัวด้วยนะเห็นไหม มันมี passive มันเยอะอยู่นะเห็นป่ะ ปึ๊บ อืมนี่สะบัดดาบแล้วก็ตีตี skill สองเนี่ย ปึ๊บก็เป็นไฟเห็นไหมเปลี่ยนเป็นไฟครับพอเรา stack ขึ้นเปลี่ยนเป็นไฟ ปึ๊บ ปึ๊บ มาระหว่างที่เรา ulti แล้วเรากดดันไปอีกทีมันจะเป็นการพุ่งไฟไปนะเห็นป่ะ เอาโอ้นี่ไงฟันควงฟันควงเห็นไหมเห็นฟันควง มันมีหลายหลาย stack ว่ะมันแบบยากยาก ฟันควงอ่ะ stack ติดใช่ไหม อ่ะ stack ติด stack ติด อ่ะเป็นการหมุนแล้วก็มีฟันควงเลยนะเมื่อกี้พี่เห็นอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่าอีโมจิ นี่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 อีโมจิอีโมจิเออไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรท่าเต้น นี่คือท่าเต้นเหรอถามจริงเป็นการกระโดดแบบเท่ๆใช่ไหม ก็ เห็นไหมเรามาดูท่า warp ท่า warp นี่นี่ นี่เป็นการ warp โอ้เป็นอีกา อืมมันทำอะไรวะเนี่ย warp warp เฮ้ดูท่า warp มองไม่เห็นท่า warp ไอ้แบบ warp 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 เป็นอีกามาวะ มาเดี๋ยวเรามาดูไอเอฟเฟกต์ของฝั่งนู้นกันบ้างเด้ ของบีดดูหน่อยดูมันบีดบีดมันดูง่อยๆนะเป็นนักดาบเหมือนกันดูบีดนี่บีดฟันเป็นน้ำแข็งเออมันก็มีความคล้ายคลึงกันนะพี่ว่าดูอันนี้ก็ฟันน้ำแข็งดูเด็ดูสีคล้ายคลึงกันว่า บีดกับดาบพิฆาตอสูรดูนี่นี่นี่มันก็ฟันเป็นน้ำแข็งเป็นสีฟ้าๆเห็นไหมเห็นไหมคล้ายคลึงคล้ายคลึงอ่ะ อันนี้แค่เอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะแต่พอทันจิโร่ ulti เท่านั้นแหละสีดาบมันก็เปลี่ยนไปคือสีดาบมันก็เปลี่ยนเป็นสีไฟเห็นไหมตอนแรกสีคล้ายๆกันอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆถือว่า ไม่อยากจะบ่นนะแต่ว่าเพราะว่าเราตัดสินใจทำกิจกรรมให้น้องๆดูแล้ว ก็พี่ก็คิดว่าจริงๆกิจกรรมจะมาพรุ่งนี้แต่ถ้ากิจกรรมมาพรุ่งนี้พี่ก็คงไปเปลี่ยนหน้าจอไปแล้วก็ก็คงเล่นไม่ไม่ได้เหมือนกันเนาะก็เล่นไม่สุดเนาะก็จะต้องเลือกใช่ปะล่ะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เหตุการณ์แม่งเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยพอแบบกิจกรรมใหญ่ๆมา ก็อย่างว่านะพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยวว่าจะ stream ไปแหละคนที่จะสนับสนุนช่องพี่ก็ อ่า เวลาดู stream ก็สนับสนุนได้เนาะ donate แล้วแต่ศรัทธาแล้วก็ ดูแค่ถ้าคนไม่แบบไม่ได้แบบอยากจะช่วยสนับสนุนทางอื่นก็ดูคลิปวิดีโอพี่นะแล้วก็ไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับแล้วส่วนกิจกรรมที่เราจะมา เออแจกคูปอง วันไหนดี เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะน้องๆนะแจกแต่แจกแน่ๆแหละเพราะครบหกพันแล้วเดี๋ยวพี่ลองคิดกิจกรรมกันก่อนว่าเป็นกิจกรรมไหนเนาะ ยังไงแจกก็คือแจกนะแต่ก็รอก่อนนะครับแต่ขอลองแบบอยากจะให้คนที่แบบ อยากจะให้คนที่ไม่นั้นจริงๆอะเนาะแบบไม่มีจริงๆอะแล้วก็ ขอเป็นรอบนี้ขอแจกคนที่ติดตามช่องนะคนที่ติดตามช่องอะน่าจะมีโอกาสได้เยอะสุดละเพราะคนอื่นบางทีก็อาจจะแบบแค่ผ่านๆมาดูเนาะอาจจะไม่ได้ชอบเราจริงๆอะ ขอเป็นสิทธิ์สำหรับคนที่ติดตามช่องแล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะ ก็วันนี้ก็เจ็บอีกแล้วครับผม <laughs> อยากได้ skin ต้องลงมือเฮ็ดนะเดี๋ยวมาเล่นกันแล้วกันเดี๋ยวมา stream เล่นกันนะครับโอเคคลิปนี้ยาวแล้วนะ สบายสบายสไตล์เราก็โดนไปประมาณ เท่าไหร่หกพันกว่า ก็เติมไปได้แหละห้าพันอ่ะจริงๆห้าพันบาทห้าพันบาทไทยเลยคือห้าพันบาทไม่ใช่ห้าพันคูปองนะพี่ก็ไม่ได้ไม่ไม่รวมเดี๋ยวว่าจะรวมนี่แหละนี่ก็คือรวมให้แล้วล่ะเนาะ ถือว่าไม่มีดวงเลยอันอันสุดท้ายออกยากมากนะน้องๆนะใครอยากเล่นก็เตรียมไว้แหละสัก หกพันคูปองก็ไม่พอนะจริงๆเนาะ ประมาณ หกพันปองใช่ไหม หกพันคูปองของพี่โดนประมาณหกพันคูปอง ถือว่าถูกกว่าไอ้ไบค์นะไอ้ไบค์แพงกว่านี้นะ <laughs> ดีใจดีไหมปลอบใจตัวเองหน่อยแล้วกันโอเคครับขอบคุณที่รับชมคลิปอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะเพราะมันตื่นตื่นสายมากเลยไม่สายอะตื่นมาบ่ายเลยแหละโอเคครับสบายสบายสไตล์เราบาย